จริงๆร้านเราไม่ใช่มาม่าเป็นเมนูหลักเรามีเมนูอีกหลากหลายมากมายอย่างยำแซลมอนคอหมูทอดหมูกรอบทอดยำกุนเชียงกุนเชียงเราเป็นกุนเชียงค่อนข้างดีไม่มันปลาทอดเมนูต่างๆเรามีเยอะมาก200เมนูได้ เวลาไม่ได้ดีตลอดทั้งคืนจะมีช่วง โดดขึ้นมาคือช่วงเขาเลิกงานพี
อ่า
พอหลัง4 ทุ่มเพราะคนเริ่มกลับมาเริ่มไปเที่ยว5
อ่าฮะ
ทุ่มเราเริ่มซามันก็เหมือนว่าที่ผมบอกว่าผมทำให้คือหลัง5 ทุ่มเพราะว่าผมว่าแต่มันมาตรงกับว่าช่วง4 ทุ่มเราก็ยังขายดีอยู่พอ5 ทุ่มแขกเราเริ่มซามาตรงกันพอดีก็ได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มชุดนี้ที่เป็นกลุ่มคนตอนดึกเข้ามาเฉยๆก็เลยใช้เป็นกติกานั้น ขั้นต่ำ80ไปทำสูงสุดไว้ที่150ร้านปิดตี 1ผมตัดคิวตอนตี 1แต่ยังมีลูกค้านั่งรอก็น่าจะประมาณตี 2ใครมารับคิวก่อนตี 1ผมทำให้ร้านทุกคนถ้านั่งรอได้เพราะเราไม่มีโต๊ะจริงๆถ้าเขายอมรอผมก็ต้องทำแต่พอตี 1ผมจะไม่รับคิวเพิ่ม ลักษณะมีคิวดีไหมดี แต่ว่าอย่าเยอะมากหนึ่งทางร้านกดดันไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ลูกค้ากดดันทางร้านพอมาทานก็จะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดแต่ถ้ามีคิวแบบ10-20 คิวมันไม่ใช่ปัญหาบางทีอะ80 คิวจะเคลียร์กันยังไงลูกค้าก็กดดันทางร้านผมมายืนรอนานแล้วนะผมอย่างนู้นอย่างนี้เราก็พยายามเร่งแต่ถ้าลูกค้าไม่ลุกเราจะทำอะไรได้ก็รู้สึกกดดันกันทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าหามีคิวอะโอเคบริหารคิวอะบริหารได้แต่มันมีทางได้หมดกับผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้แผนกทำมาม่าเนี่ยยืนหลักอย่างน้อยต้องมี3คนแรกๆที่ผมทำเนี่ยคือผมคนเดียวหลังๆก็เรื่องแต่งหน้าเรื่องอะไรก็สอนน้องตอนนี้มาม่า3 นาทีขึ้น2หม้อจากแต่ก่อน 3-5 นาทีต่อหม้อลดเวลาลงและผลิตได้เร็วขึ้น